สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JJZA กาก Play Games นะฮะ อยู่กับผมต่อมผู้บรรยาย สำหรับในคลิปนี้นะฮะ ผมจะมาแนะนำการดูนะครับว่าใครมาแอบเข้า Facebook ของเรานะฮะ Account Facebook ของเราเนี่ยมีใครแอบเข้ามาใช้บ้าง ก็มีวิธีดูไม่ยากเลยนะฮะ ก็ทำตามนะ ของผมก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่เห็นนะ ก็ไปทำความเข้าใจเอานะครับ อันดับแรกไปคลิกที่นี่เลยฮะ ตรงที่เราจะออกระบบมันจะมีชี้ลงมา สูงกว่า logout หน่อยก็จะเป็น setting ครับ กดไปเลย พอได้แล้วมันก็จะมี general นี่ทั่วไป ก็ security นี่จะเป็นความปลอดภัยนะฮะ คลิกที่ security เลย ท่านมาดูตรงนี้ครับ where you are logged in มันก็จะบอกว่าคุณล็อกอินที่ไหนนะฮะ สถานะการล็อกอินของคุณคืออะไรประมาณนี้ ล็อกอินในอะไร Review and manage where you are currently log into Facebook คุณเข้าจะมาแก้ไขรีวิวดูอะไรเนี่ยเกี่ยวกับการเข้าใช้งาน Facebook ต่างๆของเรานะฮะ ดูได้ที่ตรงนี้นะฮะ กด edit เลยนะครับ มาดูอันปัจจุบันของเราก่อนเลยนะฮะ local ก็คือประเทศอะไรประมาณนี้ ประเทศจังหวัดอะไรประมาณนี้นะฮะ ดู IP ด้วยนะครับ IP ก็จะเป็น based on IP เอ้ย based on IP 2.27.55.222.127 นะครับ ก็คือที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะฮะ Device Type ก็คือใช้ Google Chrome บน Windows 7 ถ้าหากใครใช้ Baidu Browser นะครับ มันก็จะขึ้นว่า Google Chrome เหมือนกัน ใช้ Chrome นะฮะ ใช้ Chrome เหมือนกัน Windows 7 เราก็มาส่องดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าอันไหนแปลกตานะฮะ บนเดสก์ท็อปนี่ก็คือคล้ายๆไอ้ Windows ที่มันเหมือน Android อะอะไรสักอย่าง ที่มันเป็นคอมของ Apple เนี่ย มันจะเขียนว่า Desktop นะครับ เนี่ยแหละผมเคยไปใช้อยู่ อันนี้ไม่แปลกตานะฮะ ดูที่ Mobile Browser ก็ใช้อยู่เครื่องเดียวนี่แหละ ก็ไม่แปลกตานะฮะ Facebook for Android 4 นะครับ ก็คือโปรแกรม Facebook บน Android ผมไม่ใช้ Win ผมไม่ได้ใช้ iOS นะฮะ ก็คือเลยไม่มีนะครับ ไม่มีแปลกตาเลยนะฮะ ในนี้ ไปดูเอานะครับ อะไรแปลกตา ถ้าเห็นแปลกตานะครับ ท่านกดที่ End Activity นะครับ End Activity จบการทำงานจบกิจกรรมไป แล้วเขาก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เขาจะหลุดออก แต่เขาก็เข้าใหม่ได้นะฮะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ก็มีแค่นี้นะครับ ปิดไปแหละสำหรับใครที่มีปัญหาอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ เนี่ย ชื่อ Facebook อ่ะ เนี่ยเลยเนี่ย ตามนี้เลย โอ้ย เน็ตกากเนาะ เนี่ย ตามนี้เลยครับ ก็ขอจบคลิปกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็ ไปละ บ๊ายบาย แค่นี้เนาะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ